สวัสดีครับ ผมเบสบอล นายกฤษณกร กุสุโมท นักศึกษาระดับปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการครับผม วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ห้องบันทึกเสียงนะครับของคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการนะครับที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับ ก็สำหรับห้องนี้นะครับก็เป็นห้องนะครับให้พื้นที่สำหรับบุคลากรนะครับหรือนักศึกษานะครับที่สนใจอยากจะมีการบันทึกเสียงทำพอดแคสต์หรือการจะทำบันทึกวิดีโอต่างๆนะครับที่จะต้องเน้นการใช้เสียงเป็นหลักนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการห้องนี้ได้นะครับ โดยการติดต่อที่คณะนิเทศศาสตร์นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับโครงการผลิตสื่อความรู้วิชาการเฟสที่สามนะครับ เราก็จะมาพูดถึงการสื่อสารนะครับ เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์มานี่ครับ วันนี้เรานะครับอยู่กับผู้ที่จะทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนิดารอดอยู่นะคะ เป็นนักศึกษาปริญญาเอก คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการของนิด้ารุ่นที่ สิบสี่ ค่ะ จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จากการวิทยานิพนธ์เรื่องการสื่อสารและการต่อรองอำนาจในการขับเคลื่อนประเด็นสิทธิพลเมืองของกลุ่มชาติพันธุ์มานิในประเทศไทยค่ะ
เหตุผลอะไรครับถึงสนใจที่จะทำวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับผม
เบื้องต้นน่ะนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์มานิเนี่ยเป็นกลุ่มกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองในภาคใต้ พี่เนี่ยเป็นคนใต้
อ๋อพอดีเลย <chuckles>
อ๋อ ใช่ เป็นคนนครศรีธรรมราชแล้วก็
อาครับผม
ตอนที่เรียนปริญญาโทเราก็ทำเรื่องของการ เอ่อ เคลื่อนไหวทางสังคม SocialMovement อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
งานวิจัยในด้านนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วเรารู้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ค่ะ เป็นกลุ่มคนที่ยังอยู่ในในพื้นที่ที่เรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรียกว่าธุรกันดารเนาะในการเข้าถึงรวมถึงการเข้าถึงสิทธิ
ครับผม
ขั้นพื้นฐานต่างๆเนี่ยการศึกษาเอ่ยการ ระบบสาธารณสุขเอ่ยเขาก็เข้าถึงอะค่ะแต่มันค่อนข้างจะยากกว่าคนทั่วๆไปในสังคมเนาะมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราอยากจะ
อืมครับ
เข้าไปศึกษาในมิติการสื่อสารเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะคะในการการเคลื่อนไหวทางสังคมหรือการขับเคลื่อนการเข้าถึงสิทธิของกลุ่มเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คนทั่วๆไปหรือสังคมไทยเนี่ยหันมาเห็นความสำคัญนำไปสู่ให้คนกลุ่มนี้ได้เข้าถึงสิทธิพลเมืองในฐานะคนไทยได้รับการเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน
และอย่างนี้เนี่ยการจะเข้าถึงกลุ่มชาติพันธุ์มานิเนี่ย ขั้นตอนการดำเนินงานวิจัยตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างอยากให้พี่ชนิดาลองเล่าให้ฟังหน่อยครับผมอืม
ในกระบวนการวิจัยของพี่เนี่ยมันจะมีทั้งการ ศึกษาเอกสารศึก
ครับ
document research นะคะ แล้วก็ที่มันยากกับกลุ่มตัวอย่างก็คือเรื่องนี้ค่ะ เรื่องที่เราเข้าเข้าไปสัมภาษณ์กลุ่มตัวอย่างที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะคะ หรือแม้นักกิจกรรมในพื้นที่ก็ทำการสัมภาษณ์เชิงลึกนะคะ
ครับผม
เครื่องมือวิจัยอย่างหนึ่งเราก็ต้องมาวิเคราะห์ตัวบท
อา ครับผม
วัตถุประสงค์ข้อหนึ่งเนี่ยทำสามกระบวนการเลยก็คือศึกษาเอกสารสัมภาษณ์เชิงลึกแล้วยังมาวิเคราะห์ตัวบทอีกเออแล้วก็พออันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งนะคะค่อนข้างซับซ้อนมากเลยแหละงานอะแล้วแล้วก็วัตถุประสงค์ข้อที่สองเนี่ยใช้การโฟกัสกลุ่มเนาะ
ครับผม โอ้โฮ ครับ ครับก็ <chuckles> อาครับผมลงพื้นที่ไป
อ่ากลุ่ม เออใช่
สังเกตครับผม อ๋อ แล้วก็ประชุมโฟกัสกลุ่ม
อ่า ใช่ ใช่ค่ะประชุมกลุ่มย่อย
ครับผม
ในการประชุมกลุ่มย่อยเนี่ยอุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มตัวอย่างเราอะต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้เข้าถึงการศึกษามากนะก็ยังใช่
ครับ ณ ตอนนั้นยังเข้าไม่ถึงนะครับผม
ใช่ใช่ระบบการศึกษาระบบสิทธิด้านการศึกษาเนี่ยยังไม่ได้เข้าถึงไปนะคะเอ่อมันค่อนข้างจะต่างกับกลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือพอสมควรเนาะเออทีนี้เวลาเราเข้าไปทำงานวิจัยอย่างเช่นการโฟกัสกลุ่มเนี่ยการสื่อสารยังไงเพื่อที่เราจะได้คำตอบจากกลุ่มชาติพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออมันก็เป็นข้อข้อสังเกตหนึ่งเนาะในงานวิจัยว่าเวลาเลือกเครื่องมือบางอย่างเนาะ
ครับผม ครับ
เออกับกลุ่มตัวอย่างบางอย่างเนี่ยแต่ว่ามันในตอนแรกที่เราเลือกเครื่องมือนี้สำหรับเก็บข้อมูลตรงนี้ค่ะมันเราก็คิดว่ามันแมทนะแต่พอไปเจอกับสถานการณ์จริงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าพอสมควรนะคะ
ครับผม
อ่า
ณ ปัจจุบันเนี้ยครับ หลังจากที่พี่ชนิดาทำวิจัยไปอะ ปัญหาที่เขาสัม ให้สัมภาษณ์ ณ วันนั้นน่ะครับ ณ ตอนนี้มันมีประเด็นไหนบ้าง หลาย ๆ ในหลาย ๆ ประเด็นที่เขาได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับการแก้ไขบ้างแล้วไหมครับผม?
จริงๆแล้วเราต้องบอกว่างานของเราเป็นเป็นงานที่ค่อนข้างจะเอ่อให้ให้ความสำคัญกับมิติการสื่อสารเออการสื่อสารที่เขาจะใช้พื้นที่ในการสื่อสารเนาะเพื่อที่จะเพื่อที่จะเรียกร้องข้อเรียกร้องเหล่านี้ขับเคลื่อนข้อเรียกร้องหรือขับเคลื่อนประเด็นสิทธิ์เหล่านี้เพื่อที่จะให้มันสามารถที่มันจะเผยแพร่ให้สังคมเนี่ยรับรู้ในวงกว้างมากขึ้นเรามองว่าถ้าเขาสามารถที่จะสื่อสารให้มันเป็นแมสมากขึ้นนะคะ
มิติการสื่อสารครับผม ครับ ครับ ครับ
มันจะสามารถที่จะให้คนหันมาเห็นความสำคัญและรู้จักคนกลุ่มนี้มากขึ้นเราเราคาดหวังว่าอนาคตเนาะมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายแต่ในงานของเราเนี่ยเราอยากจะเห็นการสื่อสารหรือการเปิดพื้นที่ของการสื่อสารให้คนกลุ่มนี้เข้ามาสามารถเข้ามามี
อา มีพื้นที่ให้เขาได้สื่อสารกับ
มีพื้นที่เอ่อเอ่อ
คนอื่น ๆ ถึงแม้เขาจ
รู้จักเขาในรู้จักเขาในแบบที่เขาเป็นอ่าเคารพในสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขาเรายอมรับอ่าแล้วก็สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งในในงานก็คือว่า
จะรู้จัก อาครับผม
เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ไอ้พื้นที่สื่อเนาะที่เป็นพื้นที่สาธารณะรูปแบบหนึ่งอะค่ะ ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่สำหรับการไม่ได้เปิดพื้นที่ให้กับคนกลุ่มนี้มากมากเท่าไหร่เนาะน้อยมากที่จะมีคนกลุ่มมาเนี้ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่สื่อเราจะเห็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์ทางภาคเหนือเขาจะได้พื้นที่สามารถช่วงชิงพื้นที่สาธารณะที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยค่ะมากขึ้นแต่หลังจากที่มันมีสื่อใหม่เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นว่ากลุ่มคนที่มันไม่สามารถเข้าถึงสื่อมวลชนได้เนี่ยค่ะเขาสามารถใช้พื้นที่สื่อใหม่หรือสื่อสังคมเนี่ยค่ะสื่อสารเรื่องราวของตัวเองไปให้สังคมได้รับรู้มากยิ่งขึ้น
ครับ อาครับผม
โดยใช้สื่อสาธารณะที่เป็นสื่อใหม่เนาะมันเข้าถึงได้ง่ายกว่าสื่อมวลชนหรือว่าสื่อกระแสหลักอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในในเชิงนโยบายก็ยังต้องขับเคลื่อนกันต่อไปความยากอย่างหนึ่งก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างจะขาดเอกภาพในในข้อเรียกร้องเนาะเพราะว่าบางกลุ่มก็ต้องการ
สึ ครับผม อาใช่ครับ ครับผม
ต้องการพื้นที่ในเอกสิทธิ์ในการทำกินบางกลุ่มก็ต้องการความอิสระในการเออพอพอว่า
อือฮึ ครับ อือต่างกัน ความแตก
ใช่ใช่มันก็เออมันก็ยังขาดเอกภาพในเรื่องนี้
ความต้องการแตกต่างกัน ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่พี่ชนิดาแจ้งเมื่อกี้ก็จริง ๆ ก็คือผลจากการวิจัยเนี่ยแหละออกมาเป็นสิ่งที่กลุ่มชาติพันธุ์มานิเนี่ยต้องการว่าแบบต้องการพื้น พื้นที่สื่อในการ
เออให้ให้คนเออ
อ่าให้เขาให้อ่า ครับผม
รู้จักเขามากขึ้นรู้จักเขาในแบบที่เป็นเขาจริงๆไม่ได้รู้จักเขาว่าเขาเป็น
รู้จักเขามากขึ้น
เขาเป็นกลุ่ม กุเขาเป็นเงาะป่าเขาเป็นซาไกเราเราเราเข้าใจคำเราเคยได้ยินคำว่าเงาะป่าใช่ไหมคะ
อือ ใช่ครับเรา คนเมืองเราจะได้ยินคำนี้บ่อยมากภาพจำก็จะเป็นแบบนั้น
เออ เราถูกปลูกใช่เราถูกปลูกฝังมาจากเอ่อพวกทั้งวรรณคดีบทละครหรือแม้แต่แบบเรียนที่เป็นเอกสารหรือเป็นสื่อมวลชน มีภาพยนตร์ด้วยนะเรื่องเงาะป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ปี
อืมครับผม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เราถูกปลูกฝังเรียกว่าปลูกฝังแล้วกันเนาะให้ให้ความหมายของคนกลุ่มนี้เป็นเป็นอีกแบบนึงที่มันไม่ใช่เรียกว่าเป็นคนอื่นที่มันไม่ใช่คนไทยเนาะเพราะภาพจำแบบนี้มันสร้างมายาคติบางอย่างให้เรารู้สึกว่าเขาเขาไม่เหมือนเราเขาเป็นเขาเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม เขาเหมือนใช่ครับ อ่า โอเคครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ชนิดามากเลยนะครับผมที่มาถ่ายทอดความรู้นะครับ เกี่ยวกับวิทยานิพนธ์งานวิจัยนะครับ ที่พี่ชนิดาทำนะครับ ทำให้เราเนี่ยได้ เอ่อ รับรู้นะครับถึงการมีตัวตน การมีอยู่นะครับ การสื่อสาร การมีสิทธิ์มีเสียงของกลุ่มชาติพันธุ์มานี้มากขึ้นนะครับ ทำให้เขาเนี่ยได้เข้าถึงสื่อสังคมมากขึ้นนะครับ ได้มีพื้นที่สื่อนะครับ ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงนะครับ ของกลุ่มชาติพันธุ์มานี้มากขึ้นครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ